เริ่มมีแดดปลาก็เริ่มกินเหยื่อนะครับ มีปลามาเรื่อยๆนะครับตัวสวยๆนะครับ โอเคครับ ดูครับดูครับดูครับโอ้โหปลาอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เหยื่อจิ๋วนะครับ ดูนะครับ เปรียบเทียบกับนิ้วมือนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมาตกปลาสร้อยนะครับวันนี้มีลมนะครับมีลมแล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนักกีฬาตกปลามาร่วมตกปลาหลายคนนะครับ ปลาก็กินไม่จัดเหมือนเมื่อวานนะครับช่วงเช้านะครับเมื่อวานช่วงบ่ายกินจัดกินดีกว่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นที่สายนะครับว่าปลาจะเข้ากินดีเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ ตรงจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับเป็นซุ้มกอไผ่นะครับเหมาะที่จะมานั่งปิกนิกด้วยนะครับก็ถ้าใครมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับเราก็จะได้มีหมายตกปลาดีๆไว้ตกนานๆนะครับ โอเคครับผม น้าเขาก็มาแต่เช้านะครับมาไม่ทันน้าเขานะครับจุดนี้เป็นจุดที่ปลาเข้าดีนะครับ ผมก็เลยต้องมาขยับตกตรงนี้นะครับจุดที่ผมตกนะครับ ขยับเข้ามามุมนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นก็มีคนตกนะครับไอ้ถัดเข้าไปข้างในมันจะเป็น ซุ้มไม้อยู่ฝั่งนู้นนะครับวันนี้เพื่อนตกปลาเยอะครับ ดูนะครับกินแทบทุกคันเลยนะครับ จะกินก็กินกันไปครับแสดงว่าเริ่มหิวแล้วนะครับ ได้เวลาปลากินเหยื่อแล้วนะครับ เริ่มมีแดดปลาก็เริ่มกินเหยื่อนะครับ โอเคครับ พอเริ่มมีแดดนะครับปลาก็เริ่มกินเหยื่อนะครับ ถ้าช่วงที่แดดยังไม่ออกนะครับแล้วมีลมนะครับปลาก็จะกินเหยื่อช้านะครับ โอเคครับเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมีแดดปลาก็เริ่มเข้ากินนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆนะครับ วันนี้นะครับ โอเคครับ โอ้วันกลางวันเลยเหรอวันนี้ วันกลางวันเลยเหรอ
ไม่เขา ตกปลาลองจะลองสูตรพี่ดูนี่
ลองดู
ลองดูซื้อมาถูกหรือเปล่า
ซื้อได้เยอะไหมไปดูในคลิปได้เยอะอยู่ ไปดูในคลิปพี่เลยลองทำดูเนี่ย
เอามา
ใช่ไหม
เดี๋ยวตีเหยื่อก่อน กลางวันเลยเหรอ ไม่ร้อนเหรอ
ลองสูตรเซียนเมื่อวานเซียนสูตรเมื่อวาน
อ๋อยังมาตกปลา
เซียนตกปลาจะมาลองดู
เมื่อวานนับไม่
ถึง 1 2 3 4 5 4
ได้นี่ตรงนี้
วัดเนี่ย
สามดวงสามตัว
สามตัว
สามดวงสามตัว
เดี๋ยวเราทำที่เรา ตัวเดียวอ้วน
เมื่อวานมันตัว แต่ถ้าจะตกปลาเล็กไม่ใช่ แต่ถ้าอันนั้นเหรอปลาพอดี
มันอย่าสูตรเดียวกันได้ไหมพี่ตกปลากา
มาเรื่อยๆนะครับ กินทุกคันนะครับ เหยื่อลงน้ำเป็นกินนะครับ กินทุกคันนะครับ เหยื่อดีหมายดีนะครับ ชุดใส่หน้าดีนะครับ ดูนะครับ ตีไปเมื่อกี้นะครับ เข้ากินทุกคันเลยนะครับ วันนี้มาตกปลาเล็กนะครับ แบบนี้ก็เพลินนะครับ ดูนะครับ โอเคครับ หมุนมาเลยหมุนมาเลย ตวัดขึ้นนิดนึงหมุนปึ๊บแล้วก็หมุนเลย
สายแหสายแห
สายแหนะครับ พอดีมีพวกพี่ๆเขานะครับพี่อำนาจแล้วก็น้องยุ้ยนะครับเขาเห็นผมตกเมื่อวานนะครับเขาก็อยากมาตกด้วยก็เลยแบ่งคันเบ็ดให้ตกไป2คันนะครับถ้าได้ปลาก็ยกให้พี่เขาเลยนะครับ ก็ถือว่า มาผ่อนคลายเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าพวกเราจะได้ปลากันมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคครับผม เอามาโชว์หน่อยครับพี่ พี่ชื่ออะไรนะผมจะได้เรียกถูก ผมครับ
สายันครับผม
พี่สายันนะครับแกบอกว่าครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตครับครั้งแรกในชีวิต โอ
ครั้งแรก้ในชีวิตแกนะครับแกไม่เคยตกปลาว่างั้น
ย ผมเคยตกปลาเยอะครับ โอ้ยตกบางไงแล้วบาทนี่ฮะอยู่ที่เลย
ก็แบ่งให้เขาตกกันนะครับผมเอาเบ็ดมา4คันนะครับก็แบ่งให้ไป 2คันนะครับ
ตัวแรกในชีวิตครับตัวแรกในชีวิต
ก็คือไม่ได้เน้นจำนวนปลานะครับเน้นบรรยากาศนะครับแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะครับ
เอาละครับ ให้1 นาที ดึงเร็วดึงเร็วอย่าดึงได้1 นาทีครับเดี๋ยว สายใหญ่ครับสายใหญ่
มันติดแล้วแต่ผมทำไม่เป็นครับเมื่อกี้มันติดแล้วแต่ผมทำไม่เป็นครับ
มาเรื่อยๆครับโชว์กล้องหน่อยครับ
สายสวยครับนะสายสวยเรื่อย
กินทุกคันนะครับกินทุกไม้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีการปิ้งปลากันนะครับ สดๆจากธรรมชาตินะครับ ดูบรรยากาศนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะนักกีฬาตกปลาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถือว่ามาผ่อนคลายกันนะครับ พักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศครับ อันนี้พี่ไก่นะครับตกตะกร้อมองไปนะครับไหนขอชมหน่อยครับได้กี่ตัวครับ
5 ตัวครับ
5ตัวอันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ
อันนี้ปลาน่าจะเป็นปลาหัวแข็งครับ
ไม่ตัวที่จับอยู่ในมือครับ
แถวบ้านผมเรียกปลาแปบครับ
อ๋อเรียกเหมือนกัน
แต่เรียกปลาแปบ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ครับเรา
อันนี้จะมีกลิ่น
ก็จะมี
อันนี้จะมีกลิ่นแรงแต่เนื้ออร่อยครับ
สี่ห้าสายพันธุ์เลยปลา
โอเคโอ้สวยๆครับ
ครับผม
ปลาสดๆจากธรรมชาตินะครับ วันนี้พี่เขาเอาอุปกรณ์ชุดใหญ่มานะครับ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อมองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมารับชมเพลินๆกันไปนะครับ มาดูเซียนตาลนะครับหย่อนลงไปก็ได้เลยใช่ไหมครับ มีปลาให้ตกทุกรูปแบบนะครับที่นี่นะครับบรรยากาศนะครับ มีปลามาเรื่อยๆนะครับตัวสวยๆนะครับ โอเคครับ เอาดูครับดูครับดูครับโอ้โหปลาอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ อันนี้ต้องส่งไปช่อง3ครับ โอ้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 ไหนดูไซส์หน่อยครับ หลุดแล้ว ปลาเข้าเรื่อยๆนะครับเข้าทั้งวันนะครับตรงจุดนี้นะครับ เหยื่อเป็นน้ำก็ได้ตัวนะครับ
ไม่เลยเป็นเองอ่ะ ทำไมไม่ไปไกลวะ
อันนี้ป๊อก92เด้งนะครับ
92เด้งครับจะมากินเรียบครับ
ปลาทูครับ สวยเนาะ อ้วนๆมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะลงเหยื่อชุดสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับ ดูนะครับพอสายๆบ่ายๆมานะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ช่วงเช้าก็จะเป็นปลาไซส์เล็กนะครับแต่พอช่วงบ่ายนะครับดูนะครับ โอเคครับ
ใหญ่เลย โอ้ยปวดยังไงเนาะบาทเลยเนาะ เป็นโกงเลยเมื่อกี้ ดึง เบียนโกงเลยเมื่อกี้นี่
โอ้ปากเกล่าเลย โอ้ ไซส์ใหญ่ที่สุดในวันนี้แล้ว
ครับผมโชคดีครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้เบ็ด
เป็ดจิ๋วนะครับตะเพียนก็เข้าได้นะครับ โอเคเลยครับ ดูนะครับปลาตะเพียนนะครับ มันอยู่ที่เทคนิคในการเอาขึ้นนะครับดูนะครับ ของเป็ดใครไม่รู้
เบ็ดผม
เอาไปครับ แน่นอนไหม มาสรุปผลงานนะครับ ตามที่มาตกปลานะครับเมื่อวานผมตกช่วงบ่ายนะครับ ปรากฏว่าปลากินดีกินจัดมากๆเลยนะครับ ก็คือตีลงไปเนี่ยปลาก็เข้ากินเลย พอมาวันนี้นะครับ สภาพอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นๆนะครับ แล้วก็มีลมนะครับ แล้วก็ มีนักตกปลาเข้ามากันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ได้เข้าจุดตรงจุดเดิมนะครับ ที่ตกเมื่อวานนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับปลาก็ถือว่ากินห่างตัวนะครับ แต่ก็กินทุกไม้นะครับ ลงไป4คันเนี่ยก็คือมีขึ้นมาอย่างน้อยก็2คันทุกรอบนะครับ แต่เมื่อวานนะครับก็ลงทั้ง4คันก็ได้ทั้ง4คันนะครับ แต่วันนี้ช่วงเช้านะครับ ลง4ได้2อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาเริ่มสายๆนะครับ แดดออกนะครับปลาก็กินดีกินจัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หมายนี้นะครับสำหรับตกปลาเล็กนะครับ ช่วงนี้นะครับปลาใหญ่ก็น่าจะพอมีนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะห่างตัวนะครับ หมายนี้ก็ถือว่าเป็นหมายมหาชนนะครับ ก็มาแล้วก็ ไม่ผิดหวังนะครับ ก็ได้ปลากลับไปทุกครั้งนะครับ ครั้งหน้านะครับ พอดี มาเจอกับพี่ๆน้องๆเขานะครับ เขาก็แนะนำหมายตกปลาหมอนะครับปลาหมอใหญ่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามีปลาสลิดใหญ่ด้วย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมไปสำรวจดูก่อนนะครับว่า มันมีปลาใหญ่จริงหรือเปล่านะครับ พวกปลาหมอปลาสลิดนะครับ ถ้ามีจริงเดี๋ยวผมจะไปตกปลานะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าหมายที่ว่านี่อยู่ตรงจุดไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะครับว่า หมายสลิดนะครับ หมายปลาสลิดใหญ่นะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับปลาสลิดนะครับ แล้วก็เจอ น้องอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเขามาจากชุดที่มาจากเขาไม้แก้วนะครับเขาก็บอกว่าแถวบ้านเขามีหมายปลากาใหญ่นะครับ น้องเขาก็ชวนไปนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ไปตกปลากับน้องเขานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้พอได้สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ มีพี่ๆนาๆเข้ามาตกด้วยนะครับ ก็แบ่งให้เข้าไปตกนะครับ ปลาที่ได้ก็เอามาทำกินกันนะครับ ก็ ถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โอเคครับผม